เอวะเมสุตังเอตังสมยังภะคะวะสาวัฏฏิยังวิหรติเจตวันเนอนาถปินิกสอารามเมตัตะโคภะคะวาภิกขุอัมปันตสิทธวติพุทธนเต ิเตปิคูภะคะวะตุนปะจัสุสสุภะคะวะเอเตตะโวจะอุตตตปุพังคิขเวเทวาสุรสังฆามุสมุ ปาพยุนโหะโหสิอัทโคภิกขเวสกุลเทวนาเมนโทเทเวตาวติงเสอามันเตสเจมปริสาเทวานางสังขามกตานงอุปปัจจัยพยังวาชัมพิตตังว

เมทัจักขังอุนโลกยาทอัตถปชาปฏิสเทวราชาสัทจักขังอุนโลกยาทะปชาปฏิสหิโวเทวราชาสัทจักขังอุนโลกยตังยามภเวสติพยังวาชัมติตตังวา โลกมหังโสวาโสปหิยิสติโนเจจา ปฏิสเทวราชสัทจักขังอุนโลกยญาธตวรุณาสเทียมวราชาสัทจักขังอุนโลกยญาธวรุณาสหิวนเทวราชาสัทจักขังอุนโลกยตังยามพวิสติพยังวายชันพิตตตัง ังวานมหังโสวาโสภีสติโนเจวุณาสเทวราชาสัทฌามางอุนโลกยาทัตถิสานาสเทวราชาสัทฌามองอุนโลกยาทอตีสานาสหิวเทวราชาสัท ຈັບຂ້າງຸນໂລກະຍະຕ່າງຍະລັນຕະວິ i ສ n ຕິພະຍັງວາຈັງປິຕັດຕັງວາໂນມະຫັງໂສວະໂສປະຫີ ตังโคปนภิกขเวสกาสวะเทวนามินทัสตจักทางอุนโลกยตังปชาปฏิสวะเทวราชาสัตฌางทองอุนโลกยตังวรุณัสสวะเทวราชาสัตฌางทองอุนโลกยตังอิ สานัสวะเทวราชาสัตจักขังอุนโลกยะตังยามปวิสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวะโสปะหิเยทาปิโนปิปะหิเยตังกิสะเหตุสักโกหิพิกเวเทวานมิน โทอวตราโคอวิตโทโสนอวตโมโหพิรุชัมเพอุตรราสิปรายยติอาหารจะโคพิกเวเอวังวัามิสเจตุมหากางพิกเวอรัญญคตานังวารุคมูรคตานัง ญังขารคตานังวาอุปปัจชัยัพยังวาจัมปิตัตตังวาโรมมหังโสวามเมวะตัสเวงสัมเยะอนุสสรายาจะอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโต โลภวิทูอนุตตรโรภุริสัทธาภาษาระติสัตถะเทวันมนุสานังพุทธโอภควาติมังหิหัพิเกเวอนุสระตังยามพวิสติปยังวายชัมพิตัตตังวโรมหังโสวาโสปะหิสติโน จิมังอนุสสรายยาตะอัตถะธัมมังอนุสสรายยาตะสวะขาตภะคะวะตธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพพวิญญูหิติธัมมังหิโมภิกขเวอนุ สารตังยางปวิสติพย่งวายชั่มพิตตตังวัโลมหังโสวะโซภีสติโนเจทธรรมังอนุสรายญาถ้อัตถสังังอนุสรายญาถ้สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะ ตัวสาวกสังโวยายยปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีทิปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโวยะทิทฐังจตตามริปุริสยุคานิอัตถุริสภวกขลายเอสภะคะวะตัวสาวกสังุโป หุนายโยตะขิณายโยอัญชลิกะลันนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสังขังอิโวภิกขเวอนุสรตังยังภเวสติภยังวาจัมปิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิสติตัง สะเหตุตตถาคโตหิภิกขเวอรหังสัมมาสัมพุทธวิตราโควิตโทโสวิตโมโหอภิรุคัจฉัมภิอนุตตรสีอปรายีติอิธัมมโวจะภะคะวา อิทังวัตวานสุขโตอัฐาปรังเอตถววยยะสัตตะอรัญเยรุกขมูเรวาสุญญาคาเรวะพกขโมอนุสเรถสัมพุทธังพยังตุมภานกโนสิญาโนเจพุทธังสระยาทโลกเจตทังนราสะ อัตถรมังสรไรยาธนิยานิกังสุเทศสิตังโนเทธรรมังสรไรยาธนิยานิกังสุเทศสิตังอัตถังังสรไรยาธคุลยากเขตังอนุตตรังเอวังพุทธังสรันตัง ธรรมังสังข oh ัญจะพิกขโวพยังวาชัมปิตัสสังวานุมหังโสนะเหสทิติ